สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สปอยซีรีย์ Studio นะคะ วันนี้มินจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Tomorrow หรือว่าพรุ่งนี้นะคะ ใน episode ที่ หนึ่ง และ สอง เรื่องราวจะเป็นยังไงไปตามชมกันได้เลยค่ะ ภาพเปิดมาที่เจหัวแดงบล็อกตาแดงคนนี้นะคะ ชื่อว่าหัวหน้าทีมครูยอน แล้วก็มี buddy เป็นผู้ช่วยอิม ทั้งสองคนอยู่ภายใต้การทำงานในทีมของการจัดการวิกฤต แล้วก็มีเครื่องมือการทำงานเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่แสดงค่าความต้องการตายของคน ชื่อว่าแอป Deadline นะคะ เปิดมาที่เป็นเคสของเด็ก สี่ คนที่ต้องการรมควันตัวเองบนรถ หัวหน้าทีมครูยอนก็เลยเข้าไปกู้ชีวิตโดยการพาคนทั้งสี่คนเนี่ยขับรถทั่วเมือง สุดท้ายก็ไปจอดกันที่สะพานขาด ทั้งสี่คนเนี่ยก็ร้องขอชีวิต แล้วก็ตั้งใจว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วก็สำนึกถึงคุณค่าของชีวิต ภาพตัดมาที่ชเวจุนอุงพระเอกของเรื่องนะคะ ที่กำลังให้สัมภาษณ์งานกับบริษัทแห่งหนึ่ง รอบนี้เนี่ยเขามีคู่แข่งเพียงคนเดียว และเขาเองก็ดูมั่นใจมากๆ ว่ายังไงที่นี่เนี่ยก็ต้องรับเขาอย่างแน่นอน แต่พอเดินออกมาหน้าบริษัทก็แทบวูบเพราะว่าได้ไปรู้มาว่าเขาเนี่ยได้สัมภาษณ์คู่กับลูกสาวเจ้าของบริษัทนั้น ก็แน่นอนว่าเขาเนี่ยสัมภาษณ์ไม่ผ่านอยู่แล้ว แล้วก็เป็นลมอีกรอบนึงเพราะว่าเขาเนี่ยก็โทรบอกแม่อย่างมั่นใจแล้วว่าเขาได้งานเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจุนอุงเนี่ยก็ไม่ต่างจากหนุ่มตกงานที่ร่อนใบสมัครไปทั่ว แล้วก็ไม่มีที่ไหนเนี่ยตอบรับเขาเลย จุนอุงที่เครียดก็เลยแวะกินเบียร์กับเพื่อนที่กำลังจะเตรียมสอบข้าราชการเหมือนกัน แล้วก็แม่เนี่ยก็โทรตาม เขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะไม่รู้จะบอกแม่ยังไงดี ระหว่างทางกลับบ้านก็เลยแวะที่สะพานแล้วก็ตะโกนลั่นแม่น้ำเลยว่า ให้ผมตื่นเช้ามืดไม่ยอมดูบอลก็ยอม และให้ทุกวันเป็นวันจันทร์เนี่ยผมก็ยอม แต่ขอให้ผมเนี่ยมีบัตรแล้วก็มีงานทำแบบคนอื่นบ้างก็พอ พอพูดเสร็จจุนอุงก็หันไปเห็นลุงที่ดูสิ้นหวังแล้วก็กำลังที่จะกระโดดน้ำตอนแรกก็ว่าจะทำเป็นไม่สนใจ แต่ลุงเนี่ยก็ดูจะโดดให้ได้ ก็เลยวิ่งเข้าไปอุ้มลุง ซึ่งหัวหน้าทีมครูยอนกับผู้ช่วยอิมเนี่ยก็เข้ามาเห็นแล้วก็ห้ามไว้แล้วก็บอกว่าให้หลบไป ก่อนจะกระโดดถีบโดนพระเอกแล้วก็ลุงจนปลิวเลย ซึ่งหน้าที่ของการกู้ชีวิตของคนที่กำลังจะอยากตายเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทีมจัดการวิกฤตอยู่แล้ว หัวหน้าทีมก็ได้พูดเตือนสติลุงด้วยคำพูดที่ดูรุนแรง แต่ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้เพราะว่าการตายเนี่ยได้ทรมานน้อยกว่าการอยู่ตอนนี้ซะอีก หัวหน้าทีมก็เลยประชดว่าถ้าคิดจะกระโดดน้ำตายเนี่ยเธอก็จะไม่ห้าม จุนอุงเห็นหัวหน้าทีมพูดแรงแบบนั้นก็รับไม่ได้ เพราะว่าคนที่หมดกำลังใจอยู่ต่อหน้าแบบนี้ก็ควรที่จะเป็นคำพูดที่ดีกว่านี้ไหม ผู้ช่วยก็เลยบอกว่าพวกเขาสองคนเนี่ยมีแผนไม่ต้องเข้ามายุ่ง ลุงใช้จังหวะที่ทั้งสองฝั่งกำลังมีปัญหาเถียงกันอยู่เนี่ยก็เลยโดดลงน้ำไปเลย จุนอุงที่รีบวิ่งเข้าไปคว้าแต่ก็ไม่ทัน ก็เลยทำให้ตกลงน้ำไปด้วย ในเวลานั้นก็ถึงเวลาเลิกงานของผู้ช่วยอิมพอดี หัวหน้าทีมครูยอนก็เลยต้องมาจัดการต่อเอง พระเอกที่ตกลงไปเนี่ยก็นึกถึงหน้าแม่เขาแล้วก็เห็นร่างของคนที่กำลังว่ายน้ำลงมาช่วย แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนแม่เนี่ยจะปลุกเขา ซึ่งเขาก็เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียงเรียกนั้น แล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาล เขาเนี่ยก็ต้องตกใจอีกรอบนึงเพราะว่าหันไปเจอร่างของตัวเองที่นอนเป็นผักอยู่ แล้วก็รู้แค่ว่าที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็แค่วิญญาณเท่านั้นแหละ พอหันไปเจอหัวหน้าทีมที่ยืนอยู่ตรงประตูห้อง ถึงแม้ว่าการแต่งตัวจะดูจ้าบแบบทันสมัย แต่ก็พอมองออกได้ว่าเธอเองเนี่ยก็คือยมทูต หลังจากนั้นจุนอุงก็โวยวายเพราะว่ารู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย ซึ่งก็ทำให้หัวหน้าทีมเนี่ยหนวกหู ก็เลยใช้พลังดีดนิ้วปลิกรูดซิปปากไว้ หัวหน้าก็แนะนำตัวว่าเธอเนี่ยเป็นหัวหน้าแผนกจัดการวิกฤต แถมชูบัตรยมให้ดู จากนั้นก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นบนสะพานให้ฟังว่าหน้าที่ของเธอเนี่ยก็คือต้องช่วยคุณลุงจากการฆ่าตัวตาย ตอนนี้ลุงก็ปลอดภัยดีแล้ว แล้วก็ที่พระเอกต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ พระเอกก็โวยวายเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อยู่ในอาการโคม่า ซึ่งหัวหน้าทีมก็บอกว่าอีกสามปีเนี่ยถึงจะฟื้น ซึ่งหัวหน้าครูยอนเองเนี่ยก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ ก็เลยจะพาพระเอกเนี่ยไปเจอกับท่านประธานที่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ได้ว่าควรจะทำยังไงต่อไป ก่อนจะไปก็ลืมว่าพระเอกเนี่ยไม่มีร่างก็เลยจัดการเสกร่างเทียมให้ปริ้งหนึ่งทีแต่ก็ลืมว่าไม่ได้มีเสื้อผ้าติดมาด้วย หัวหน้าก็เลยได้เห็นรูปร่างอันงดงามซิกแพคบิ๊กบับของพระเอกเลยค่ะ พอมาถึงจูมาดึงภายนอกเนี่ยก็ดูเป็นเหมือนตึกเก่าที่มีสัปเหร่อเฝ้าด้านล่าง แต่พอเข้ามาข้างในก็เจอบริษัทใหญ่ feel เหมือนแบบออฟฟิศแบบของโลกมนุษย์ ซึ่งก็แบบแบ่งเป็นแผนกต่างๆ หัวหน้าทีมก็เลยทิ้งจุนอุงไว้ที่ห้องท่านประธานก่อนจะบอกว่าท่านประธานเนี่ยคือท่านเซียนฮองเตเดอร์แล้วก็ได้เวลาสาวยาคูที่เดินแจกจ่ายนมให้กับเหล่ายมทูตแผนกต่างๆ พร้อมบอกว่าอย่าทำงานหนักมากนะ อย่าโต้รุ่งนะ แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้นมนั้นจากป้ายาคูด้วย หลังจากนั้นพระเอกก็เลยขอบคุณแล้วก็เรียกเธอว่าป้าทำให้คุณป้าสาวยาคูกลายเป็นคุณป้าไฮโซที่ดูมีบารมี เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็คือท่านประธานหรือว่าท่านเซียนฮองเต้นั่นเอง จุนอุงก็ถึงกับนมพุ่งแบบผมผิดไปแล้วค่ะ ภาพตัดมาที่นี่คือคุณยมทูตสุดหล่อหล่อแบบหล่อหล่อหน้าตาย มีนามว่าหัวหน้าทีมฮัก ก็ได้มาจัดการวิญญาณที่ทำความชั่วมาเก็บซากวิญญาณอะไรอย่างนี้แล้วก็พาวิญญาณเนี่ยไปยังนรก ใช่ค่ะก็คือเขาคือหัวหน้าทีมนำทางวิญญาณนั่นเอง ซึ่งพอจัดการวิญญาณเสร็จใช่ปะเลยค่ะ ก็มาบอกว่าเออวันนี้มีประชุมเด้อซึ่งที่ห้องประชุมเนี่ยวันนี้หัวหน้าทีมต่างๆ ก็ได้มารวมตัวกัน เพราะว่าทีมจัดการวิญญาณของหัวหน้าทีมครูยอนก็ได้ทำงานพลาดจนทำให้จุนอุงเนี่ยต้องตายก่อนถึงเวลาอันควร ในที่ประชุมครูยอนก็โดนนินทาจากหัวหน้าทีมอื่นๆ ว่าทีมเจ๊แก่เนี่ยไม่มีความสามารถ แล้วก็นินทาเรื่องที่ครูยอนเนี่ยเคยเป็นวิญญาณที่มาจากนรกมาก่อน ก่อนหัวหน้าทีมฮักจะเสนอว่าทีมจัดการวิกฤตของทีมเจครูยอนเนี่ยไม่ควรที่จะมีต่อไปแล้ว เพราะว่าคนที่คิดจะฆ่าตัวตายก็ไม่สมควรที่จะได้รับความช่วยเหลือเหมือนกันเด้อ ตัดภาพมาที่จุนอุงกับท่านประธานก็ท่านประธานก็ได้เสนอตัวเลือกให้กับจุนอุงสองทางก็คือ หนึ่ง ให้เขานอนโคม่าแบบนี้จนกว่าจะครบสามปี หรือว่าสองจะมาช่วยงานที่จูมาดึงแล้วเขาก็จะลดเวลาโคม่าให้เหลือแค่หกเดือน หลังจากที่ฟื้นปุ๊บเนี่ยก็จะได้ไปทำงานในบริษัทที่เขาต้องการในโลกมนุษย์อีกด้วย ข้อเสนอสุดปังแบบนี้แต่จุนอุงก็ตอบปฏิเสธท่านประธานแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ท่านประธานพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปมาได้เลย แต่แล้วท่านประธานก็ทำให้เขาเนี่ยเห็นร่างตัวเองที่โรงพยาบาล ตอนที่แม่เนี่ยได้มาเฝ้าแล้วก็ร้องไห้มองดูลูกชายที่กำลังนอนแบบไม่ได้สติ จนทำให้เธอเนี่ยเป็นลมล้มพับไป ซึ่งก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่าแค่ความดันตก จุนอุงที่ตอนแรกคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแค่ความฝันก็ตัดสินใจตกลงทันทีเลยที่จะเป็นยมทูตที่จูมาดึง ตามที่ท่านประธานเนี่ยเสนอ เพราะเขาต้องการที่จะฟื้นจากอาการโคม่าให้ได้เร็วที่สุด และท่านประธานก็ขอให้เขาเนี่ยรอที่นี่ก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเพราะว่าเธอเองก็มีประชุมเหมือนกัน ท่านประธานก็ได้บอกทุกคนว่าตอนนี้ที่เกาหลีก็คือมีอัตราการตายเพิ่มขึ้น ในขณะที่คนเกิดเนี่ยน้อยลง ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยต่อไปประเทศเกาหลีก็อาจจะล่มสลาย แล้วก็จูมาดึงก็อาจจะล่มสลายไปด้วย ความหวังที่เหล่ายมทูตต่างๆ ที่มาเป็นยมทูตที่นี่ที่จะได้เลือกเกิดใหม่ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีฐานะ เป็นคนสุขภาพดี หรือว่าเป็นคนที่มีอำนาจบารมีเนี่ยก็จะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นทีมจัดการวิกฤตก็ถือว่ามีความสำคัญที่จะทำให้การตายเนี่ยลดน้อยลง ก็เลยอยากจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าครั้งนี้เจครูยอนทำพลาดอีกก็จะยุบทีมไป แต่ท่านประธานเนี่ยก็มั่นใจว่ายังไงครูยอนก็ไม่ทำให้เขาผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเธอเองก็มีสิ่งที่เธอต้องการเหมือนกันพอออกมาจากห้องประชุม ท่านประธานเนี่ยก็ได้เตือนถึงเรื่องน้ำหนักคำพูดที่ครูยอนเนี่ยใช้พูดกับมนุษย์ทั่วไป เพราะว่าไม่มีใครสามารถแบกคำพูดที่หนักอึ้งแบบนั้นได้ตลอดหรอกนะ ก่อนครูยอนเนี่ยจะเอ่ยปากขอให้ท่านประธานเนี่ยช่วยหาคนมาเพิ่มทีมให้หน่อย เพราะว่าผู้ช่วยอิมเนี่ยชอบทำงานครบแปดชั่วโมงแล้วก็รีบตอกบัตรออกจากงานแบบโคตรเร็วเลยอะค่ะ และจุนอุงก็มายืนดูลาดเลาว่าเขาเนี่ยจะได้ไปทำงานอยู่แผนกไหนพอได้เห็นทีมพ่อรูปหล่อยมทูตหน้านิ่งหรือว่าหัวหน้าทีมหักก็แบบใฝ่ฝันว่าอยากจะอยู่ทีมนี้ ก็เลยไปบอกท่านประธานว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่เขาเนี่ยอยากอยู่ที่สุด แต่ท่านประธานก็บอกว่าทีมนี้เป็นทีมนำทางวิญญาณที่เป็นทีมรวมตัวยมทูตระดับสูง ก็คือรวมตัวแบบยมทูตตัวท็อปไว้ไม่บอกกับเขาหรอก นี่ต่างหากทีมที่เขาจะได้มาอยู่ก็คือทีมจัดการวิกฤตของเจครูยอนนั่นเองค่ะ จุนอุงก็สั่นหัวปฏิเสธเพราะว่าเขาไม่อยากอยู่ และหัวหน้าทีมครูยอนเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากได้ ผู้ช่วยอิมก็เลยถามว่าถ้าไม่เอาไปด้วยเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ท่านประธานก็เลยบอกว่าก็ถือว่าทีมจัดการวิกฤตเนี่ยละเลยหน้าที่ ซึ่งก็ทำให้ผู้ช่วยอิมเนี่ยตอบรับข้อตกลง เพราะว่าเป็นคำสั่งของท่านประธาน ก่อนจะหันมากระซิบกับหัวหน้าทีมว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยทีมจัดการวิกฤตก็คงถูกยุบ ส่วนหัวหน้าก็ได้ตีตั๋วลงนรกอีกครั้งแน่ครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาสามคนจำใจจะต้องมาเป็นทีมเดียวกันนั่นเองค่ะ ทั้งสามคนก็เริ่มภารกิจแรกหลังจากที่แอป Red Line ได้รับการอัปเดต แล้วก็มีการแจ้งเตือนว่าพบคนมีพลังงานลบอยากฆ่าตัวตาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขยิ่งสูงขึ้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงในการที่อยากจะฆ่าตัวตายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ระหว่างที่พวกเขาได้ไปพบกับเป้าหมายก็คือสาวน้อยพลังงานติดลบนามว่าโนอึนบีอายุ ยี่สิบเก้า ปี ที่ได้มีมอเตอร์ไซค์ขับมาด้วยความเร็วสูงจนล้ม จุนอุงเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยแต่หัวหน้าทีมก็ใช้ skill หยุดเวลาโดยการดีดนิ้วหนึ่งทีดังแป๊ะแล้วก็จัดการให้รถเนี่ยไถลไปในทิศทางอื่น พอจัดการทุกอย่างเสร็จปุ๊บ ผู้ช่วยอิมเนี่ยก็มาโวยวายว่าที่ใช้พลังงานวิเศษเมื่อกี้เนี่ยคือยังไง จะทำยังไงต่อดี ในเมื่อทุกที่เนี่ยก็มีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมด แถมทุกคนเนี่ยก็อาจจะใช้โทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายก็ได้ หัวหน้าทีมครูยอนก็เลยปัดปัดไปว่าเธอเองเนี่ยจะไปเขียนรายงานกับท่านประธานเอง พอใจหรือยัง จุนอุงเนี่ยก็ดูจะเหมือนประทับใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ว่าโอ้ยยมทูตเนี่ยมาช่วยเหลือมนุษย์ด้วยนะ แต่ก็โดนเจหัวหน้าทีมตอบกลับว่าปกติแล้วเราเนี่ยไม่ช่วยคนที่หมดอายุขัยหรอกนะ เราช่วยแค่คนที่พยายามจะฆ่าตัวตายเท่านั้นแหละ ทั้งสามคนก็เลยปลอมตัวเข้ามาเป็นทีมที่ต้องทำงานร่วมกับคุณนักเขียนพลังงานลบหรือว่าโนอึนบีนั่นเอง ก่อนเธอจะนั่งอ่านเว็บตูนที่นักเขียนเยวอนเขียนถึงเนื้อหาที่เกี่ยวกับเด็กนักเรียนที่ถูกบูลลี่ แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีตัวตน ซึ่งก็ทำให้โนอึนบีเนี่ยนึกถึงตัวเองในสมัยก่อนก่อนอึนบีจะเดินไปบอกหัวหน้างานว่าเธอเนี่ยทำงานนี้ให้ไม่ได้ แต่หัวหน้างานเนี่ยก็ปฏิเสธจะทำให้เธอเนี่ยเกิดภาวะเครียด แล้วก็ไม่อยากทำงานนี้ต่อแล้ว ระหว่างที่สัมภาษณ์นักเขียนเยวอน เยวอนก็ได้ดีดปากกา ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก จนทำให้อึนบีเนี่ยเกิดอาการผิดปกติ แล้วก็ขอตัวไปข้างนอกทันที หัวหน้าทีมก็สังเกตว่าระหว่างนักเขียนการ์ตูนเยวอนกับโนอึนบีเนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน เธอก็เลยจะใช้กุญแจแห่งความทรงจำเนี่ยเข้าไปดูความทรงจำของโนอึนบี และระหว่างนั้นสัญญาณเลิกงานของผู้ช่วยอิมก็ดังขึ้น ผู้ช่วยอิมที่ต้องเลิกงานตรงเวลาแบบตลอดตลอดก็ขอตัวชิ่งทิ้งให้เจหัวหน้าทีมของเราต้องเข้าไปในความทรงจำของสาวพลังงานติดลบโนอึนบีกับเจ้าครึ่งครึ่งซึ่งนี่ก็เป็นชื่อที่เจหัวหน้าทีมกับผู้ช่วยอิมเนี่ยใช้เรียกชเวจุนอุงที่เป็นครึ่งคนครึ่งวิญญาณเจหัวหน้าทีมก็เตือนว่าการที่จะเข้าไปในความทรงจำเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากถ้ากลัวมากเนี่ยก็ให้รออยู่ที่นี่นี่แหละจุนอุงที่ป๊อตแต่ก็ถอนตัวไม่ได้เพราะว่าต้องรักษาหน้าก็ยืนยันว่าจะเข้าไปด้วยก่อนเธอจะย้ำอีกครั้งว่าเมื่อเข้าไปในความทรงจำแล้วอย่าไปแตะต้องอะไรห้ามเข้าไปยุ่งห้ามเข้าไปโดนตัวใครหรือทำให้คนในความทรงจำเนี่ยสังเกตเห็นพวกเราไม่อย่างนั้นพวกเราเนี่ยจะถูกขังอยู่ในความทรงจำของพวกเขาพอพูดเสร็จเจหัวหน้าทีมก็ไขกุญแจเข้าไปในความทรงจำบทส่งท้ายตอนที่หนึ่งนะคะเสื้อกุชชี่ที่จริงๆแล้วจุนอุงใส่เนี่ยเจหัวหน้าทีมตั้งใจซื้อแบบกุชชี่จริงนะแต่ว่าโดนพ่อค้าออนไลน์เนี่ยหลอกโดนแกล้งค่ะก็เลยได้เป็นเสื้อกุชชี่กิมของจากโรงเกลือมานะคะเจหัวร้อนมากก็เลยไปกระโดดถีบอัดหน้าไปทีหนึ่งแล้วเราก็ไปรับชมใน episode ที่สองกันต่อเลยว่าหลังจากที่หัวหน้าทีมครูยอนกับชเวจุนอุงเนี่ยได้ไขกุญแจเข้าไปในความทรงจำของสาวพลังงานติดลบโนอึนบีแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะเขาจะไปเจออะไรไปตามชมต่อได้เลยค่ะพอไขกุญแจเข้าไปในความทรงจำนะคะพวกเขาทั้งสองคนก็ไปโผล่ที่โรงเรียนสมัยมัธยมของอึนบีแล้วก็ได้เจอกับนักเขียนการ์ตูนคิมเยวอนที่อยู่ห้องเรียนเดียวกับโนอึนบีเยวอนที่กำลังอารมณ์เสียเพราะว่าผู้ชายเนี่ยไม่ตอบแชทเห็นอึนบีที่กำลังหัวเราะกับเพื่อนอย่างมีความสุขมันก็เลยทำให้เยวอนเนี่ยรู้สึกหมั่นไส้ว่าแบบเออใครจะมาหัวเราะนำหน้าฉันยังไงในเมื่อฉันเนี่ยอารมณ์เสียอยู่ก็เลยหาเรื่องไปแกล้งรังแกนะคะแล้วก็ได้บอกว่าหลังจากนี้ถ้าอึนบีเนี่ยได้ยินเสียงกดปากกาดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเธอจะต้องหัวเราะตามที่เยวอนเนี่ยกดจุนอุงเห็นแบบนั้นก็ถึงกับโมโหก็เลยจะเข้าไปช่วยแต่ว่าเจหัวหน้าทีมเนี่ยก็ได้เตือนว่าอย่าเข้าไปยุ่งไม่อย่างนั้นเนี่ยจะต้องโดนขังอยู่ที่นี่ซึ่งในชั่วโมงเรียนครูที่กำลังสั่งการบ้านเพิ่มเยวอนก็กดปากกาให้มีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กซึ่งก็ทำให้อึนบีเนี่ยต้องยิ้มออกมาในขณะที่ทุกคนเนี่ยโอดครวญโวยวายโนอึนบีก็คือโดนเยวอนแกล้งสารพัดทั้งเอาขยะมาใส่ในล็อกเกอร์เขียนด่าโนอึนบีหัวเน่าอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นเยวอนก็จะกดปากกาทุกครั้งที่อึนบีเนี่ยกำลังจะร้องไห้เพื่อให้อึนบีเนี่ยยิ้มแล้วก็หัวเราะอึนบีขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยเขาเข้ามาปลอบเยวอนก็เลยบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยจะปล่อยอึนบีไปแล้วแล้วก็จะหันมาแกล้งเพื่อนของเธอแทนเยวอนก็เลยลากเพื่อนอึนบีออกไปแต่แทนที่อึนบีเนี่ยจะห้ามเธอก็อ้ำอึ้งที่จะพูดอยู่นานจนเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยได้ตะโกนเรียกชื่ออึนบีด้วยความผิดหวังอึนบีก็เหมือนจะเพิ่งจะรู้ตัวก็เลยตะโกนบอกเยวอนว่าจะกลับไปเป็นเบรับใช้เยวอนต่อไปและอย่าทำอะไรเพื่อนของเธอเลยอึนบีเริ่มเหมือนคนเสียสติไปทุกวันทุกวันค่ะเพราะว่าเธอจะต้องถูกแกล้งถูกพูดจาดูถูกถูกเอานมราดหัวถูกรุมทำร้ายจากแก๊งของเยวอนอยู่เสมอแต่ว่าก็ต้องหัวเราะทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปากกาปอกแปกปอกแปกนั่นเองจุนอุงที่เฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดก็ทนไม่ไหวเขาก็เลยออกมาปกป้องโนอึนบีซึ่งก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสังเกตเห็นเขาและตอนนั้นเองความทรงจำก็ได้เกิดการแตกร้าวทั้งสองคนก็คือเจหัวหน้าทีมกับจุนอุงเนี่ยก็จะต้องรีบหนีออกมาให้ได้โดยการที่จะต้องกลับไปทางเดิมที่เข้ามาแต่ว่าประตูทางเข้าเนี่ยมันได้หายไปแล้วเจหัวหน้าทีมกับจุนอุงก็ต้องหาประตูที่สามารถไขกุญแจได้เพื่อที่จะได้ออกไปยังความทรงจำในแต่ละช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยได้ผ่านเข้ามาแต่ก็ต้องรีบหนีจากความทรงจำที่กำลังเล่นไล่ตามพวกเขาอยู่มาถึงความทรงจำในรถไฟ ทั้งสองคนเนี่ยเห็นอึนบีที่กำลังนั่งดูคลิปตลก แล้วก็นั่งอมยิ้ม ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เห็นเธอเนี่ยยิ้มแบบมีความสุข สุดท้ายพวกเขาก็ได้ออกมาจากการตามล่าความทรงจำของโนอึนบี แต่ว่าจุนอุงเนี่ยดันทำกุญแจแห่งความทรงจำหักระหว่างออกมา ภาพตัดไปที่คิมเฮวอนได้มาเที่ยวกับเพื่อนๆในสมัยเรียน พวกเธอก็ได้พูดถึงโนอึนบี แต่เยวอนเนี่ยก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำ จนเพื่อนก็ต้องบอกว่าเธอเนี่ยคือยายปากกาปอกแป๊ก คิมเฮวอนก็เลยอ๋อขึ้นมาว่าแบบโลกกลมจังเลยแฮะ ว่านั่นคืออึนบียายคนขี้แพ้เหรอเนี่ย อึนบีที่ต้องมานั่งพิมพ์บทสัมภาษณ์เกี่ยวกับหนังสือของเยวอนว่าน่าจะช่วยเยียวยาจิตใจของเหยื่อที่ถูกรังแก มันทำให้อึนบีเนี่ยรู้สึกขยะแขยง ว่าความพวกนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักนิด เธอร้องไห้เพราะว่ารู้สึกเจ็บใจและไม่ยุติธรรม ทุกครั้งที่พิมพ์เนี่ยภาพเหตุการณ์ที่โดนแกล้งโดนทำร้ายก็แวบเข้ามาในหัวทุกครั้ง เยวอนกับอึนบีได้เจอกันที่ห้องน้ำมันก็ทำให้อึนบีเนี่ยรู้สึกกระอักกระอ่วน เยวอนก็เข้าไปหาเรื่องแล้วก็บอกว่าให้อึนบีเนี่ยยิ้มเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นที ไม่มีใครเชื่อที่เธอพูดหรอก เยวอนบอกให้เธอเนี่ยอยู่เงียบๆแล้วก็อย่าพูดอะไรออกมาพออยู่ต่อหน้าคนอื่น เยวอนก็บอกทุกคนว่าเธอกับอึนบีสมัยเด็กเนี่ยพวกเขาเคยมีเรื่องกัน แต่ก็เป็นแค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ แล้วมันก็ได้ผ่านมาแล้วด้วย ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์เยวอนก็จงใจกดปากกาให้เกิดเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจนทำให้อึนบีเนี่ยเกิดอาการเหมือนเดิม จีอุงก็เลยเดินเข้าไปกระชากปากกาออกจากมือแล้วก็บอกว่าหูของเขาเนี่ยไวต่อเสียงมันทำให้เขาไม่มีสมาธิ จุนอุงก็เลยถูกเจหัวหน้าทีมเนี่ยเตือนอีกครั้งว่าอย่าเข้าไปยุ่ง อึนบีก็เริ่มจะทนไม่ไหวกับสถานการณ์ต่างๆ ก็เลยโทรหาหัวหน้าแล้วก็ได้บอกเรื่องที่เธอเนี่ยเคยโดนเยวอนแกล้งสมัยเรียน และอยากให้ยกเลิกรายการสัมภาษณ์นี้ซะทำให้หัวหน้าเนี่ยตำหนิแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่เป็นมืออาชีพเอาซะเลย เยวอนที่แอบฟังอยู่ข้างนอก พอได้ยินบทสนทนา ก็เดินเข้ามาตอบว่าไม่มีใครจะเชื่อเหมือนตอนที่สมัยเรียนอึนบีเองเนี่ยก็ไปฟ้องอาจารย์ไม่ใช่หรอ แล้วก็ไม่มีใครเชื่อ แล้วก็กลายเป็นว่าอึนบีเนี่ยเป็นตัวปัญหาพร้อมกับกดปากกาให้เกิดเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วก็ให้อึนบีเนี่ยหัวเราะอึนบีร้องไห้จนทนไม่ไหวก็เลยวิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า แอป Deadline ก็แจ้งเตือนพลังงานลบของอึนบีที่สูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่เธอกำลังจะฆ่าตัวตายเนี่ยมากขึ้นไปทุกที จุนอุงก็วิ่งขึ้นไปจับอึนบีที่กำลังจะเปิดประตูออกไปที่ดาดฟ้า ทีมวิกฤตที่เข้ามาเห็นพร้อมกับผู้ช่วยอิม จุนอุงก็โวยวายเพราะเจหัวหน้าทีมเนี่ยพูดจาไม่ดีแล้วก็ยังบอกให้เธอเนี่ยกระโดดลงไปอีก ผู้ช่วยอิมก็เลยเข้ามาจัดการจุนอุง หัวหน้าทีมก็อยู่กับอึนบีสองคนบนดาดฟ้า เธอเนี่ยก็ด่าแล้วก็บอกว่าให้นึกถึงเรื่องที่ผ่านมา ทั้งความอ่อนแอของเธอ และไม่มีความกล้าที่แม้จะปกป้องแม้แต่ตัวเอง สิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือตัวเธอเอง อึนบีก็บอกว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้อยากตาย เธอต้องการจะมีชีวิตอยู่ แล้วก็ได้พยายามที่จะมีชีวิตแล้ว แต่มันก็ไม่สำเร็จสักที จนถึงตอนนี้พลังงานติดลบของอึนบีเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เจ๊หัวหน้าทีมก็บอกอึนบีว่าเธอต้องพยายาม พยายามเอาชนะมันให้ได้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องยิ่งพยายาม ซึ่งมันก็เป็นคำพูดของอึนบีที่เอาไว้ปลอบใจตัวเองในทุกๆ ครั้ง เธอก็ตกใจว่าเจ๊หัวหน้าทีมเนี่ยรู้ได้ยังไง ก็เลยต้องสารภาพว่าจริงๆแล้ว เธอเนี่ยคือยมทูตทำให้อึนบีเนี่ยตกใจแล้วก็หงายหลังตกลงไป ระหว่างที่ร่างกำลังจะลงสู่พื้น อึนบีเองก็ได้นึกถึงภาพช่วงเวลาที่เธอเนี่ยมีความสุข แล้วก็ขอให้ตัวเองเนี่ยได้มีชีวิตอยู่ต่อเถอะ หัวหน้าทีมครูยอนก็ได้ลอยลงมาอุ้มตัวอึนบี แล้วก็นำร่างของเธอเนี่ยส่งลงพื้นอย่างปลอดภัย พร้อมบอกว่าต่อไปนี้เธอต้องช่วยเหลือตัวเองนะ เพราะว่าจะไม่มีใครเนี่ยปกป้องเธออีก และอย่าให้ใครมาทำอะไรเธอตามอำเภอใจอีก ตอนนี้ในแอป Deadline ก็แสดงพลังงานติดลบของอึนบีว่าลดลงแล้วแต่ก็ยังไม่พ้นขีดอันตราย จนผู้ช่วยอิมเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าเธอเนี่ยน่าจะกลับไปฆ่าตัวตายอีกหรือเปล่า สักพักจุนอุงก็พานักแสดงตลกในดวงใจของอึนบีเนี่ยมาหาเธอ แล้วก็บอกให้นักแสดงเนี่ยแสดงบทนั้นที่เธอชอบทีอึนบีก็กลับมาหัวเราะพร้อมน้ำตา จุนอุงก็เลยเข้าไปกอดปลอบใจแล้วก็ขอบคุณเธอที่อดทนไม่ยอมแพ้จนผ่านเรื่องเลวร้ายต่างๆมาได้ระหว่างนั้นเองเสียงแจ้งเตือนแอป Deadline พลังงานติดลบของอึนบีก็ได้หายไปแล้วแล้วก็กลายเป็นสีเขียวในเปอร์เซ็นต์ที่ปกติซึ่งก็ทำให้ผู้ช่วยอิมเนี่ยแปลกใจเพราะเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเหมือนกันเจหัวหน้าทีมก็ได้บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเธอคงไม่คิดจะฆ่าตัวตายอีกแล้วแหละภารกิจนี้ก็เลยสำเร็จค่ะระหว่างทางกลับจุนอุงก็ได้ถามผู้ช่วยอิมว่าถ้าเราช่วยอินบีไม่ได้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเจหัวหน้าทีมก็เลยตอบว่าเธอจะต้องเดินไปตามทางแห่งความเสียใจที่ไม่มีสิ้นสุดในนรกซึ่งจุนอุงเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องได้รับโทษหนักขนาดนั้นด้วยเจ๊หัวหน้าทีมก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่บทลงโทษแต่มันเป็นการชดใช้ในสิ่งที่เลือกต่างหากก่อนจะบอกว่าให้ทั้งสองคนเนี่ยเลิกงานได้เลยเธอเองเนี่ยก็จะต้องมีอะไรไปจัดการเหมือนกันเจ๊หัวหน้าทีมก็เลยตรงไปหาเยวอนแล้วก็บอกว่าให้เธอเนี่ยรู้จักนึกแล้วก็ขอโทษในสิ่งที่เธอได้ทำกับอึนบีซะแต่เยวอนเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจแล้วก็บอกว่าเรื่องเนี่ยมันผ่านมาตั้งนานแล้วเจ๊หัวหน้าทีมก็เลยเริ่มสั่งสอนจากการบีบคอแล้วก็บอกว่าแค่นี้นี่ยังไม่ได้ครึ่งที่อึนบีเจอเลยแล้วก็ปล่อยให้เธอไปรับชะตากรรมแบบที่เธอเคยทำไว้กับอึนบีในสมัยเรียนไม่ว่าจะเป็นการโดนแกล้งด่าทอแล้วก็ตอนที่อึนบีเนี่ยกำลังจะฆ่าตัวตายมันก็เลยทำให้เยวอนเนี่ยกลัวมากแล้วก็เอ่ยปากขอโทษเจ๊หัวหน้าทีมก็สั่งสอนว่าสิ่งที่เธอเจอเนี่ยมันแค่แป๊บเดียวแต่กับอึนบีเนี่ยต้องเจอแบบนี้ทุกวันจนคิดจะฆ่าตัวตายสักพักเจ๊ก็เลยกดเปิดทีวีและข่าวก็ได้ออกเรื่องที่นักเขียนการ์ตูนเยวอนเนี่ยเคยเป็นหัวโจกที่ใช้ความรุนแรงแล้วก็แกล้งคนอื่นในสมัยเรียนมาก่อนก่อนเจ๊หัวหน้าทีมจะบอกว่าบทลงโทษของเธอต่อจากนี้ก็คือสายตาและคำพูดด่าทอจากคนที่เธอไม่รู้จักสังคมจะตัดสินเธอเองและที่จริงแล้วคนที่ปล่อยข่าวของเยวอนก็คือเดอะแก๊งในสมัยเรียนของเยวอนนั่นเองละจ้ะจะมีหรอเจ๊หัวหน้าทีมจะทิ้งไว้ก็ไปจัดการให้เรียบเป็นหน้ากลองเหมือนกันค่ะหัวหน้าทีมครูยอนหรือว่าเจ๊หัวหน้าทีมก็มาหาท่านประธานท่านก็พูดถึงอึนบีหรือคนที่หัวหน้าทีมเนี่ยช่วยไว้แล้วสิ่งที่เธอต้องการเนี่ยก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วก่อนจะถามเรื่องจุนอุงว่าเป็นยังไงบ้างหัวหน้าทีมก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ซื่อบื้อที่ทำงานใช้ได้แต่ก็ขอปฏิเสธที่จะให้เขาเนี่ยเข้าร่วมทีมด้วยทางด้านจุนอุงเองเนี่ยก็เหมือนกันไม่อยากทำด้วยแล้วจ้าเขาก็เลยขอย้ายไปทำงานกับทีมการจัดการซึ่งเขาเนี่ยก็เข้ากับเพื่อนร่วมงานรวมถึงทำงานได้ดีจนรุ่นพี่เนี่ยเอ่ยปากชมพอช่วงพักเบรกเหล่าทีมจัดการก็ได้นินทาว่าคนที่คิดฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นคนที่คิดเรื่องไม่เป็นเรื่องจุนอุงก็ทนฟังแบบนั้นสักพักก็หัวร้อนแล้วก็ตอบกลับว่าที่จริงแล้วเนี่ยพวกคนที่คิดอยากจะฆ่าตัวตายเขาก็อยากจะใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วไปเขาไม่ได้อยากตายแต่พวกเขาเนี่ยไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบที่เป็นอยู่และถ้าไม่รู้อะไรเนี่ยก็ไม่ต้องมาพูดตามอำเภอใจจ้ะหลังจากที่ด่าเสร็จก็มานั่งสำนึกผิดแล้วก็คิดถึงชะตากรรมของตัวเองเพราะว่าไม่รู้ว่าจะถูกกลับส่งไปอยู่ในร่างของตัวเองจนกว่าจะครบสามปีหรือเปล่าภาพตัดมาที่เจหัวหน้าทีมตอนที่เธอเป็นวิญญาณที่ถูกจองจำในนรกเธอเองก็อยู่ในนรกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรจนท่านประธานเนี่ยเข้ามาเจอแล้วก็เสนอให้เธอเนี่ยมาทำงานที่จูมาดึงแต่ก็ต้องแลกกับการที่เธอเนี่ยจะต้องช่วยชีวิตใครบางคนเอาไว้ในที่ประชุมท่านประธานก็ได้ถามว่ามีทีมไหนเนี่ยต้องการจุนอุงเข้าไปในทีมบ้างไหมจ๊ะแต่ก็ไม่มีทีมไหนต้องการเขาเลยท่านประธานก็เลยกำลังที่จะถอดใจแล้วก็จะตัดสินใจ ส่งเขากลับร่างโคม่า เจ๊หัวหน้าทีมครูยอนก็ยกมือแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยจะเลือกเขาเข้ามาในทีมเอง พอประชุมเสร็จยมทูตหล่อหน้านิ่งหรือว่าหัวหน้าทีมฮักก็เดินเข้ามาเรียกชื่อครูยอนเขาจำเธอได้แล้ว เมื่อก่อนครูยอนเนี่ยอยู่ทีมเดียวกับหัวหน้าฮักก็คือเป็นทีมนำวิญญาณ แต่ว่าเธอเนี่ยได้เข้าไปช่วยคนที่กำลังจะฆ่าตัวตาย ซึ่งก็ทำให้หัวหน้าทีมฮักที่เป็นคนนำวิญญาณเนี่ยบอกให้เธอเนี่ยปล่อย เพื่อที่จะให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยตายไปตามชะตากรรมของตัวเอง เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เขาหงุดหงิด แล้วก็บอกว่าครูยอนกับเขาอย่าได้เจอกันอีกเลย และบทสรุปส่งท้ายใน episode ที่ สอง จริงๆแล้วที่จุนอุงเนี่ยสามารถเอาดาราตลกในดวงใจมาหาอึนบีได้ก็เพราะว่าเขาเนี่ยไปขโมยทิชชู่ในห้องน้ำของดาวตลก ขณะที่กำลังแบบเข้าห้องน้ำอยู่ ก็เลยไม่มีกระดาษเช็ดก้นทำให้ดาราตลกคนนี้ต้องทำตามคำขอของจุนอุงอย่างปฏิเสธไม่ได้ จบไปแล้วค่ะสำหรับสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Tomorrow หรือว่าวันพรุ่งนี้ใน episode แรกและ episode ที่ สอง นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับซีรีส์ในตอนถัดไปนะคะ ใครอยากดูเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาสปอยให้ดูแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ